คนเรียกมา
เหงาเลย เหงาเลย
เราต้องอุ้ย ได้รัวๆได้รัวๆได้รัวๆครับ
เอ้ยพี่มาร์คพอดี อะไรคนดังอะไรพี่มาร์ค อะไรแหม พี่มาร์คอยู่ไหนคิดถึงพี่มาร์คอะ
ระวัง อย่าทำจะสด
มาร์คอยู่ไหน
ไม่ทำไม่ได้
เอ้า พี่มาร์ค โคตรว่าหักอะ
อะไรของมึง
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ทำไร
มีไรกูนอนอยู่
คิดถึงอะดิ
โอ้มึงอย่าเสี่ยวอย่าเสี่ยว
ไม่คิดถึงพี่จริงๆคิดถึงพี่มาร์ค
ฮะ โคตรโม้อะ
เอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวสอบเสร็จผมไปหาพี่นะ
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่นับแรก
ฮะ
อยู่นับแรก
แลบแลบแล้วมึงเสียงเบาไหม
อ่านหนังสืออยู่
มึงขี้โม้อะทำตัวเป็นเด็กเรียนแหม
อ่านคิดอ่านจริงอ่านจริง
หลอกลวงมึงอย่าหลอกลวงประเทศชาติ
เออก็ทำเป็นอ่านบ้างก็ได้มันจะได้ดูแบบฉลาดหน่อย
โอ้มึงไม่ฉลาดหรอกไอ้พร้อม กูไปละ
แรงเกินไปไหน
ทิ้งเกม
จริงเปล่าเล่นเกมจริงเปล่า
เออ
ใช่ป่ะ
เออดิฮะ
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
คนหล่อ
ใคร โอ้
คนหล่อ นี่ อันนี้ก็หล่อนะ
ใช่อ่ะ ไม่แต่วันนั้นผมเจอไม่หล่อนะเอ๊ะเนี่ยสามคนนี้ผมเจอไม่หล่อเลย
เออ นี่ก็หล่อ เฮ้ยมันเท่มากเลย
จริงป่ะ
เออ
ให้ พี่อยากได้เทวดาไปแปะไว้ที่บ้านพี่ป่ะ
กูว่ากูน่าจะเคว้งทิ้ง
ไม่เอา เดี๋ยวเอาไปให้ผมมีรูปเทวดาอยู่เทพบุตรอะลงมาจุติ
ไม่ต้องยุ่ง ยุ่งกับบ้านกู
เดี๋ยวผมเอารูปเทพบุตรลงมาติดที่บ้านพี่
ไม่ต้องยุ่งนี่เขาเขียนควรดูเบลหรือว่าควรดูพร้อมดี
แหมตั้งนานไม่อ่านถามจริงเถอะจอร์จ ให้ตายเถอะ ตั้งนานไม่อ่าน
เอา พอดี
อ๋อตามันไปเห็นพอดีอะพี่
เออมาหันไปพอดีเป๊ะ
แหมจังหวะนี้มันแบบพอดีจริงๆเลยนะ
แน่นอน แล้วควรดูใครอะ
คุณดูพี่มาร์กอะยังไงพี่มาร์กก็ดี
โอ้ มึงอย่ามา
พี่มาร์กนี่พี่มาร์กนี่หล่อชอบเอ๊ะกระชากใจจริงๆ
เออ
ไม่ผมโกหกผมโกหกผมไม่ได้พูดจริง
ด้วยนะ
อะไรนะ พูดอะไรหน่อยพี่
กูถามว่าเข้าตึกอีกทีวันไหน
ก็วันที่เขานัดแหละ
ศุกร์วะ
ฮะไม่ใช่ เขานัดวันที่เขานัดรวมไม่ใช่เหรอ
เอากูไม่รู้ว่ามึงเขานัดมึงวันไหนอะ
อ้าวเขานัดพี่วันไหนเขานัดผมวันพฤหัสหน้า
อ๋อคนละวันกันละ
จริงปะเนี่ย
เออ
ใช่เหรอ
เออเอากูจะโกหกมึงทำไมอ่ะ
จริงปะเนี่ยพี่ของพี่นัดวันไหน
เออ วันศุกร์ไง
ศุกร์นี้
เออ
พรุ่งนี้อะนะ
พรุ่งนี้พฤหัส
อ๋อเออว่ะลืม
โอ้ วันศุกร์มึงมาหากูด้วยนั่นแหละ
ที่ไหน
กูอยู่ตึก
ได้ถ้าว่างเข้าแน่
มึงต้องว่างกูรู้แค่เนี้ยมึงต้องว่าง
ได้
เออโอเคกูไปละ
ไม่ได้
บาย สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอ่านหนังสือให้ทุกคนดูกันนะ มานั่งอ่านหนังสือให้คนดู โคตรว่า
อ่านอันนี้มันก็ได้
อ่านให้คนอื่นเขาดู
แฟนคลับต่างชาติ Can you say hot dog?
ที่ผอมผอมผอมลงผอมไม่ผอมอะอ้วน
คนจีน
พร้อมลูกมักดุมากใช่
Please say hi.
อ๋อคือมึงฝึกอ่านภาษาอะไร
You say hi to Indian fan นี่ยังแฟนคลับแขกเลยนะ
Band. Hello Indian. Hello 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 Hello
สวัสดีครับ ไม่คือกูไปดีกว่านะกู
Namaste.
Namaste.
ไม่มักใจ ครับผม
คนเขียนว่า Can you say hi to Indian fan?
สิวขึ้นนะทุกคน ไม่ใช่เลยจริง น่าเศร้า นี่คือแบบ ผมอ่านหนังสือได้แบบมันเหนื่อยมันเบื่อ
แล้วมึงให้เป็นไร ข้างๆ
มึงไปกินข้าวกันนะ
เฮ้ยร้านข้างๆ ขอ ตั้งแต่
คืออะไรวะ
แล้วที่ไงวะ
นี่ขึ้นในนี้ คุณลองดูดีครับ มึงใส่ AirPods อยู่วะ
เชี่ยไม่ได้ใส่
แปลกไหม
มาแล้วไปสั่งนี่ ผม
ตัดผมจังพี่ครับเท่จัดเลยครับพี่ดังสู้พี่ดังไม่ได้
มาที่ ดู เออเขาเหมือน ไลฟ์ไลฟ์มานี่เลย
สวัสดีครับ2 วันก่อนเจอคุณเจอพ่อว่าคุณแม่น่ารักมากเลยครับคุณครับ
เขาถามว่ามึงเป็น actor
ครับ ไหน เออ ตอบยากเลย
Selamat malam
ไม่
Kita Barranquilla untuk selamanya.
อุ้ยมิสเตอร์อะไรเนี่ย
Can you say Manok kita?
ทุกคนครับ ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือจริงๆนะครับ มัน หมดเวลาเล่นกับผมแล้ว ผมต้องอ่านหนังสือนะ อุ้ยผมไม่สวยผม พี่ดัง พี่ดัง พี่ดังครับ โอ้ไง ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือนะครับทุกคน มีฉันคนเดียวหรือเปล่าที่รู้จักที่ผมชื่อพร้อมนะครับ ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือนะครับ